สวัสดีครับแบงค์ออนไลน์นะครับมือนี้นะครับผมเป็น ออนไลน์ หลังจากที่บริถ่ายคลิปมาดนแล้วนะครับลงในโซเชียล Facebook นะครับผม กมื้อนี้ครับ ปลูกต้นดอกไม้บ่แม่นต้นรักนะครับผมแต่เป็นต้นหอเงินหอทองนั่นเองครับ นะครับหลายต่อหลายคนนะครับคงสีอย่างที่เห็นใน Facebook นะครับว่า ปลูกไปแล้วนะครับสิมีเงินอีหลีบอนะครับอันนี้ก็ต้องเฮ็ดงานไปนำนะครับแล้วก็ ปลูกเพื่อเสริมดวง บารมีเราควบคู่ไปด้วยนั่นเองนะครับกับต้นหอเงินนั่นเองครับกับมีหลายต้นนะครับที่แบ่งได้ปลูกไปนะครับเพราะว่าจะเป็น อันนี้เขาเอิ้นดอกอีหยังก่อน อันนี้ก็บ่ฮู้เหมือนกันครับมีสีม่วงสีแดงนะครับแล้วก็ไอ้สีมีใบนะครับ ใบ ต้นอิหยังก่อนเนาะ สีเขียวๆนะน้องพ่อหวาน
ต้น
ต้นใบกะเพราต้นใบกะเพรานะครับผม นะครับปลูกเองนะครับผักปลอดสารพิษและก็ดอกไม้ปลอดสารพิษนั่นเองครับผมนะฮะจบคลิปนี้ที่ ต้นหอเงินหอทองกันละกันครับขอให้โชคดี ครับ ใครที่เบิ่งคลิปนี้นะครับขอให้โชคดีโชคดีเงินทองไหลมาเทมากแล้วกัน นะครับแล้วก็ หน้าหนาวนี่นะครับผมที่เขมราฐก็หนาวแล้วนะครับ ที่จังหวัดอื่นหนาวคือกันหรือบอนะครับถ้าเกิดหนาวแล้วก็ดูแลสุขภาพของคุณด้วยก็แล้วกันนะครับจบคลิปแบงค์พงศกรออนไลน์กันที่ตรงนี้เลยก็แล้วกันครับกับต้นหอเงินหอทองนะฮะบ๊ายบาย